สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ฮะเตรียมขยายพันธุ์ต่อ นี่ ผักชีฝรั่ง นี่ผักชีฝรั่ง สรรพคุณเขากินดีมีประโยชน์ด้วยนะมีสารอนุที่ต่อต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้เป็นอย่างดีเห็นปะ บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดี อ่ะสรุปก็ช่วยป้องกันมะเร็งได้เพราะฉะนั้นไปหามาปลูกกันนะจ๊ะทุกคน ซื้อจากตลาดมาตัดรากมาจิ้ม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 ก็ได้ ดินต้องมันเป็นกรดเป็นด่าง อันเนี้ยไปตัดกิ่ง กิ่งนี้มา กิ่งของ มะเฟืองหวาน เพื่อที่จะเอามาทำอะไรเปล่า เขาเป็นดอกแล้วใช่ไหมเราจะให้เขาดอก ร่วงหล่น ไปอยู่ ในนี้ นี่ เอ่อที่เป็นตัดให้เป็นงามๆแบบนี้นะจิ้มเลย กดลงดิน นี่ เอาตรงนี้ดีกว่า เออ เอาแค่นี้ เนี่ย แล้วปล่อยเขา ปล่อยเขา แก่แล้วก็ร่วงลงไป แน่ วิธีง่ายๆ รอให้เป็น เมล็ดพันธุ์แก่ๆแล้วก็ ร่วงลงไปเลย นะจ๊ะ ไอ้นี่เก็บไปแล้ว อันนี้เป็นแมงลัก แก่แล้ว นี่แมงลักนี่เขาตัดไอ้นี่แล้วก็ปักได้นะต้นนี้ก็ต้นปักนะเนี่ยเด็ดยอดปักนะปัก หลายคนยังไม่รู้ เรียนรู้กันไปได้เนี่ย ปักไว้แบบนี้ เห็นป่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่เด็ดเด็ดยอดหม่องนี้มาปักนะ เรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกคน ปลูกได้ต้องขยายเป็นจำไว้ เสร็จเรียบร้อย ไปเด้อหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ เรียนรู้กันไป แค่นี้นะ